Oh, có oh, cái cặp đi mới đi nục bưng nhั่ง bô chắc tô à điหาหมู่ กูก่อน ทำให้พึออ่งโอ้กูท่าโอ้กันดนไปเห็นกันซ่องมือหน้ามึงรอขึ้นเลยรอ,อ,อึ้นตแม่ไปแม่นปมาไปแม่หลอนรอเนี่ยนั่นนี่รอวันตตยนะ่อวันใต<ป>้เฮยใจละกมึงรอไปไป มกัขึ้นเฮ้ยโอ้ยทางนี้โอ้ยทางนี้ตัวเดี๋ยวๆดอันนี้เขาก็หลอกในในี่เขาก็หลอกอ๋อคขาบินอ้อมทางนั้นบินอ้อมทางนี้ไปก่อน กูนี่ yup. อาบินเอออันนี้อุบ oh! ินเฮ้นบึงไปเย็บมึงไปเย็บดินมึยเย็บอากาศโอ้จะบินไปทางได้บินไปทางนี้ทางนี้เออนี่ทางนี้นี่อยู่นี่เบื้องแม่เห็นอากาศดีสุดเฮ้หอันนี้เจ้าจะกล้แบ็คแมนแล้วบินอ๋อตอนจะเห็นเมื่อกี้คือแบ็คแมน นี่ที่จะเกิดซเปอร์แมนไม่แค่้นมึงใไม่เท่าไรไม่ซอันอ้าวไม่ซองอันจะได้มึงโมโหไม่อันบซงแค่นซอแค่นรวมกันซองอันแล้วซองอันรวมกันเอา่อันหนึ่งอันนึงะไรกีบอะรกีบมึจะซื้อพันกีบเลยอันหนึ่งละหรอันนึงมึงซื้ออันพันกีบกูบอกใคกูใายองอันทันซื้อกับมึงนะ อันละ1000กีบอัน1 0 0กีบกูบ่ขายกูขายอันบาทอันบาทแล้วกูจะขายกูจะซื้อ2อัน2บาทกูขายอันบาทอันบาทก็2อัน2บาทบ่ได้บ่ได้2อันอันบาท2อันจะขายกับมึงอันละกีบอันกีบบาทอันบาทเอา2อัน2บาทขายอันบาทแล้วกูเอา2อัน2บาทนะอันมึงขายบาทแล้วมึงจักได้กกูแท้กูขายม่บ่มันขม่ยัง ไม่เลี่ยงไม่เลี้ยงเลเเท่าไรเลี้ยง้อยบอกผมเป็นงูเละบอกูแต่มึงูจริงๆนารเลี่ยงายบอกูอ้าวแล้วจะนี่โทรมันดูบอมีโทรศัพท์งเบอเ็เจ็ดสามงูเบอมนเกูเจ็ดสามโอ้โรกดดูโอ้กูลืมอันนี้เป็นโทรศัพท์นี่ทรศัพท์ไม่ลาสุดออกมาจากประเทศลาว กล้องสแกนกล้องหลัง5ล้านพิกเซลกล้องหน้า3ล้านพิกเซลสแกนได้ดีลองเบิ่งกล้องนี้5ล้านพิกเซลสแกนเบิ่งเนี่ยเออได้แล้วเดี๋ยวกูปลดรหัสมึงเบิ่งเสื้อก็จกตอมบ่ดีอีกอ๊ะมึงนี่สแกนหน้าเฮ็ดหยังเฮิงแท้บ่กูบ่ได้สแกนกูกําลังเบิ่งหมายเลขโทรศัพท์เออ7 7ยัง จมฮัลโหลฮัลโหลมึงไปไปโอ้ฮะมึงอยู่ไซมึงจะเอาไม้เลี่ยมอ่ะบอกว่ากูจะเอาไม้ต้นไม้ต้นบูมี่ไม้ต้นมึงไม่เลี่ยมนั่นเออมึงอยู่ไซอยู่เงอนเพื่อนได้อูเบอูมพายบอร์กูมไซมามึงบอาตัวสัตว์มาโทรหาเสียมึงดูอันดับมาบอกว่ากคุยเบอร์ได้มึงให้กอลเบอร์พายอ้าวเบอร์มันดู แต่กูจือได้เออจือแล้วเมื่อมันจะได้เจ็ดเจ็ดสี่สามหกสามหกฮัลโหลเออนี่คนไข่เลียมไหมฮัลโหลมี <Hello. S 2> มยังเอออันนี้มันคนไข้เลียมแม่นนะไขรแต่ไม่นะไม่ไขรเลียมไขรย,ยั่งนะไขรแต่ไม่ไม่ค่อยใจอะ่ะเออแม่เป็นไขรเลียม